สบายดีพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในลาวหรือต่างประเทศเนาะ และก็สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทั้งฝั่งไทยเบิร์สุขุสุคนนะ เป็นจังใดเนาะหลังจากที่ทองคำหันนะ หลังจากที่เรื่องของทองคำผ่านไปเรื่องเงินก็เข้ามาบัดนี้นะ เรื่องเงินหันหลังจากแล้วกองประชุมปุ๊บแม่นบอก จากที่เล่นมันลงอยู่หกแสนสองพันนะเพราะค่อยเคยบอกแล้วมันจะลงอันกายอันหกแสนสามพันบ่ได้นะ มันจะต้องรีดโตขึ้นมานะและก็เดียวนี้นะมันก็ได้ดีดโตขึ้นมาเรียบร้อยแล้วเนาะหกแสนห้าสิบห้าพันนี่นะ มันได้ดีดขึ้นบางคนกับมโน มโนว่าอ้ายเงินจิลงอีกเงินจิลงอีกนะเป็นจังไดนะเงือบบอก เขาบอกแล้วว่าเฮ็ดคอนเทนต์นะถ้าบ่ฮู้จะสู้เฮ็ดนะมันได้เงิบ หน้าง่ายวันนี้เขาหัวขวนได้ปะนี้มันดีดขึ้นมานะแล้วมันดีดโตขึ้นมาเท่านี้มันจะ <laughs> มันจะดีดพอๆกับทองคำนะ หลังจากที่แล้วอัน กองประชุมปุ๊บ มันก็ดีดขึ้นมาอยู่หกแสนห้าสิบห้าพันต่อหนึ่งบาทมันหากระดีดโตได้อันนี้นะ มันหากระเริ่มดีดนะใจเย็นๆเบิ้งยาวไปแบบนี้นะ และแม่ค้าแม่ชาวขายบางคนหั่นนะ เขาก็เริ่มกลับมานะ เอิ้นเป็นสกุลเงินบาท เพราะเขาหู้โตได้ว่าหวยมันสิออกเท่าใดนะ อันที่ค่อยบอกให้พระเจ้าฟังเบิดทุกมวลหั่นนะ มันเป็นความจริงเบิดนะ ค่อยบอกพวกค่อยอยากให้พวกเจ้าหัน หู้ต่อสถานการณ์จะได้เฮ็ดโตแนวใดนะ เงินคำก็ขึ้นเงินบ้านมันก็ดิดโตขึ้นและผลที่จะตามมากับ น้ำมันบัดนี้นะ เงินกีบของเฮาหนนะมันจะอ่อนค่าไปเรื่อยๆเพราะมันขาดดุลการค้านำเข้ามาทุกอย่างมันบ่ได้มีอย่างผลิตอยู่ในประเทศตัวเองอันที่ผลิตออกมาประชาชนกับบ่นิยมชมใช้ก้อยเคยเล่าให้พวกเจ้าฟังหลายๆคลิปหลายคนก็ยังบ่เข้าใจนะ บางคนหนนะ ดีใจซ้ำว่าเงินหันเวลาแลกเงินหันได้อันพันหนึ่งต่อเจ็ดแสนห้าเจ็ดแสนอันสี่หันดีใจว่าแลกมันได้หลาย พวกเจ้าจะซุบไปดีใจนะ ถ้าเกิดว่ามันเป็นแนวนั้นน่ะสภาพเศรษฐกิจสภาพบ้านเมืองบ่โอเคนะเงินกีบของเราเฟ้อ มันขึ้นไปขึ้นไปแล้วข้าวของก็แพงขึ้นไปได้ปะเนี่ยนะ ข้าวของก็แพงขึ้นไปสินค้านำเข้าก็แพงขึ้นนะถ้าพวกเจ้าบ่เข้าใจนะ จ้างมักเล่นโลละห้าพันกับกลายมันเป็นลูกหนึ่งห้าพันกีบนะ จากไข่หน่วย หนึ่งพัน กีบกลับขึ้นมาหน่วย สี่พัน กีบนะข้าวของมันจะแพงขึ้นนะเงินมันเฟ้อไปหน้าน่ะนะเพราะสินค้านำเข้าเด้ ประเทศลาวมันขาดดุลการค้าพวกแก้วหัน ก็บ่ฮู้พวกแก้วหันเข้าใจเรื่องนี้หลายปานใดนะ แต่สิ่งที่ข้อยอยากบอกพวกแก้วหันนะ คือเงินมันเฟ้อไปหน้าแห้งมันแลกได้หลายปานใดหันนะเงินกีบจะบ่มีคุณค่ามันเงินกีบอ่อนค่าหันนะ ถ้าเกิดว่ามันเป็นจังซี่นะนักธุรกิจนักลงทุนนะเขาจะถอนตัวออกจากประเทศลาวนะ นั่นแหละผลเสียหาย ผลเสียหายที่จะตามมาค่อยเรื่องว่าเรื่องนี้ประชาชนหลายคนอาจจะบ่เข้าใจนะแต่ว่าค่อยก็เชื่อว่านักเรียนนัก คนรุ่นใหม่อันเข้าใจนะ ถ้ามันดีดโตขึ้นมาเทื่อนี้มันค่อนข้างจะดีดโตขึ้นมาหลายนะ เฮาก็ถ้าเบิ่งไปนำกันว่าเขาจิปั้นไปฮอดใส่เพราะเลทธนาคารกลางหันมามันขึ้นมาอยู่น้อยหนึ่งแต่ก็มันบ่ได้ขึ้นหลายนะ ลองถ้าเบิ่งถ้าเกิดว่า เลทเอาเลทธนาคารกลางแม่นบ่เอาเลทธนาคารกลางเป็นหลักอยู่ในประเทศหั้นนะโดยที่บ่มีคนปั้นนะอยู่มองนี่ แต่ว่าเลทธนาคารกลางหันมันอยู่ที่หกแสนนี่ หกแสนปลายน้อยหนึ่ง แต่ถ้าเกิดคนในประเทศปั้น มันจะยาวขึ้นไปพุ่นละ หกแสนเจ็ดหกแสนแปดเจ็ดแสนเก้าแสนไปพุ่นละนะยี่ห้อล้านพุ่นละถ้ามีคนปั้นไหนอันนี้นะ พอจะว่าพวกแก้วเข้าใจนะนี่นะ ถ้าบ่มีคนปั้นมันจะอยู่เลทมงเก่า เลทสากลนี่นะ อันนี้คือเลทสากลนะมันจะอยู่แบบนี้นะ ภายไปแลกมันก็อยู่แบบนี้นะแต่ว่ามันจะอยู่แนวนั้นบ่ได้เพราะธนาคารประเทศเราหันนะบ่มีเงินสกุลเงินตราต่างประเทศให้เขาแลก เขาจึงออกไปแลกทางนอกซึ่งแลกทางนอกเขาก็ปั้นได้แบบนี้นะนะ อัตราอันห้านแลกเปลี่ยนสายมันก็ปั้นได้แบบนี้นะ เพราะเขาก็กินกำไรเด้นะพวกแก้วต้องฮู้ก่อนนะพวกแก้วบ่เข้าใจนะเขาธนาคารกลางมันอยู่ที่หก แต่ว่าถ้าเกิดว่าเขามาปั้นอยู่ข้างนอกนะเขาปั้นกันฮอดหกเจ็ดแสนนะเขาได้กินงามๆไปแล้วเด้ หนึ่งแสนต่อหนึ่งพันบาท นะ ถ้าพวกแก้วแลกเป็นล้านบาทล่ะเขากินกำไรงามปานใดล่ะถ้าพวกแก้วบ่เข้าใจนั่นแหละคือผลลัพธ์ที่บอกแล้วว่าเขาเอาเงินถ้าเกิดว่าเขาปั้นอยู่ทางนอกกันเขาเอาเงินกลับไปแลกใส่ธนาคารหั่น เขาได้กินกำไรงามๆนะ เข้าใจบ่วันนี้นะเกิดเราบ่เข้าใจถามแต่สุคอมเมนต์นั่นแนวที่บ่เป็น อันตาสเต็กหลายจังน้อยก็ตอบแฮงไปนั้นพวกเจ้าก็บ่ได้มักค่อยอยากค่อยมักที่มีคนถามแล้วค่อยจะอธิบายฟังถ้าบ่เข้าใจนะบ่ต้องบ่ต้องไปคอมเมนต์แบบ อ่าอันเฮาหอนอันหรือว่าอันปฏิการอะไรอย่างนั้นนะสุเจ้าอย่าฮู้แต่แนวบ่เป็นตาสแตกหลายเด้อนะพวกเจ้าฮู้อันมาใส่ใจเหตุการณ์บ้านเมืองอยู่เดี๋ยวนี้นี่ชีวิตเจ้ากับชีวิตลูกหลานของเจ้าที่อยู่ในประเทศเราอ่ะมันจะดีนะ อันเรื่องปฏิกงติกาเรื่องอันอันเฮาหอนหั่นนะ ปะมันไว้ข้างหลังซะนะเพราะมันบ่ได้มีอัน ความสำคัญกับพวกเจ้าดอก นะ อย่าสู้หยิบมานะเอาเรื่องปัจจุบันนี่มันจะดีกับสมองพวกเจ้าได้นะพวกเจ้าจะได้ฮู้เหตุการณ์บ้านเมืองว่าสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นข้างหน้าเขาต้องปรับตัวแนวใดนะ เรื่องเงินน่ะตัวนี้แม่ค้าบางคนก็เริ่มกลับมาเอิ้นเป็นสกุลเงินบาทแสดงว่าพวกเขาฮู้โตแล้วว่าหวยมันสิออกแนวใดนะถ้าพวกเจ้าสลาดพอนะฟังค่อยเว้าแล้วพวกเจ้าได้ข้อคิดนะพวกเจ้าจะฮู้ได้ว่าพวกเจ้าควรเก็บเงินสกุลใดนะถ้าพวกเจ้าบ่อยากเจ็บโตนะนะ เงินสกุลเงินเดี๋ยวนี้ที่เป็นราคานะในเอเชียนะ ก็มีอยู่บาทหยวนนะ พวกเจ้าจะเลือกเอาตามพวกเจ้าตามใจพวกเจ้าเพราะว่าค่อยบอกเลยเท่านั้นถ้าเขาเว้าหลายไปเดี๋ยวหาว่าค่อยหัน อันยุแย่พวกเจ้านะ ก็บ่ได้ยุแย่เรื่องอย่างทั้งนั้นเพียงแต่ว่าค่อยเว้าความจริงให้พวกเจ้าฟังพวกเจ้าก็ เบิ่งเหตุเบิ่งสถานการณ์บ้านเมืองว่ามันสิออกไปแนวใดแล้วพวกเจ้าก็คิดเอาเองว่ามันสิควรไป แนวใดให้กับชีวิตให้กับอนาคตตัวเองนะ ถือเงิน สิบตื้อ <laughs> ตุ่มตามกันมาสิบตื้อของพวกเจ้าหัน ซื้อเข้ามาแรงบ่ได้นี่พวกเจ้าก็ได้นั่งให้ได้เขาบ่อยากเห็นประชาชนเป็นอย่างสั้นนะ เขาบ่อยากให้เห็นคนทุกข์แล้วก็ทุกข์ลงไปตื้มถ้าเกิดมันเป็นตุ้มตามแบบนั้นน่ะรอบนี้น่ะแต่ค่อยก็บ่คิดว่ามันสิตุ้มตามใบปานนั้นเนาะ จนถ้าเบิ่งกันสิ้นปีพุ่นละนะ ว่ามันสิออกมาเป็นจังใดตื้มนะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าพวกเจ้ามีเงินถืออยู่นะพวกเจ้าเลือกตัดสินใจดีๆนะถ้าเกิดว่ายังมีการปั้นเงินอยู่ในประเทศหันขึ้นอีกตัดสินใจได้เลยนะแนวใดเขาก็บ่สามารถเอาเงินลงมาให้พวกเจ้าอยู่บ่ อยู่ม่อนว่า อ่าสองแสนห้าสามแสนห้าสี่แสนเลิกเฟ้อฝันอย่านอนกลางเว้นหลายนะตื้นนะ เขาบ่มีปัญญาเฮ็ดให้พวกเจ้าได้